เสืออยู่ในถ้ำเดียวกัน แจ็ค โอ้ ครับ ทำอะไร อ๋อกินข้าว หิวเหรอ เขาไม่ได้กินข้าว เขากินขนมปัง เอาชีสไหม เอามองมอง กินข้าว ใครเป็นที่หนึ่งเนี่ย นั่งนั่งเรียงกันเนี่ยฮะ ใครเป็นที่หนึ่ง <laughs> นั่งท่าเดียวกัน <laughs> สเปโร่ สเปโร่ หนูมันจะหงายหลังนั่นน่ะ จะตกไหมเอ่ย โล มันจะหงายหลังนะลูก โอ้ยเหนื่อย โอ้ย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 เออ ก็กลัวหล่นไง นั่งดีๆ <laughs> หันอีกทางนึงนะ โอ้ยง่วงก็ง่วง ทำความสะอาดเร็วๆ จะได้นอน เออ พุงก็ใหญ่เนาะ อ่ะ ย้ายย้าย เออ หันไปอีกทางนึงลูก อืม ไม่กวนละ ไปละ นะ กบพาทุกคนมาดูดอกทิวลิปของกบนะคะ กำลังจะแตกหน่อกันเยอะแยะเลย เยอะมากเลยค่ะ ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะที่กบเอาหัวเขาลงไปไว้ในดิน แล้วก็เขาก็บาน เสร็จแล้วพอเขาแห้ง เราก็ปล่อยหัวเขาไว้ในดินค่ะทุกคน แล้วก็พอถึงตอนนี้เขาก็จะแตกหน่อออกมาเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็คือดอกดาวเรืองที่กบเอามาปลูกเนาะ นี่ค่ะ ตอนนี้แตกหน่อ เดี๋ยวไปดูอีกกระถางนึงค่ะ เยอะเหมือนกัน นี่ค่ะกระถางที่สอง รู้สึกว่ากระถางนี้จะใบใหญ่มาก นี่กบเอาน้ำมารดเพราะว่าในในดินเขาก็แห้งๆ เมื่อวานก็เลยลองเอา เอ่อ น้ำมาใส่ดู เขาเอนไปตามแสงแดดค่ะ อุ้ย เยอะเลย ดอกกุหลาบข้างกันก็แตก ดูค่ะ แตกยอด แตกกิ่ง ทั้งๆที่อากาศหนาวนะคะ เริ่มมีแสงแดดหน่อยนึงแล้ว แต่ว่าแตกยอดเยอะมากเลยค่ะ อืม กระถางเนี่ยไม่ได้แห้งนะคะทุกคนกบเอาไอ้พวกเมล็ด เอ่อถั่วแล้วก็ พวกเม็ดอัลมอนด์โอ้ยไม่ใช่เม็ดอัลมอนด์ พวกวอลนัทเปลือกวอลนัท ขอดูข้างล่างนะคะ นี่ค่ะ นี่ ปิดไว้เพื่อดินมันจะได้ชุ่มชื้นค่ะมองดูมันแห้งนะคะแต่ว่า ในกระถางนี้น้ำไม่แห้งค่ะ นี่ค่ะอันนี้ต้นสีโอรสของเรา สวยเชียวค่ะ แตกเยอะเลยนุ่นนุ่นนุ่น นี่อีกกระถางหนึ่งต้นนี้ก็ใหญ่ค่ะ แตกเยอะมากเลยต้นนี้ต้นนี้ดอกสีแดง โอ้ นี่ เยอะมากเยอะมากเต็มเลยนี่ เหมือนกันค่ะอันนี้ก็เหมือนกัน ชุ่มชื้นค่ะชุ่มชื้นไม่แห้ง นี่ ปิดไว้ <laughs> ปิดไว้ค่ะปิดไว้ ตรงนั้นก็มีนะคะตรงนี้ก็มีเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้จะเป็นดอก อะไรก็ไม่รู้กบลืมชื่อแล้ว เนี่ยค่ะเขาจะเป็นทุกปีแล้วก็เป็นทั้งปีด้วยค่ะ เนี่ยยิ่งหนาวยิ่งอยู่หิมะก็อยู่ได้ค่ะตรงนี้สวย ตอนนี้จะเป็นต้นหลูบาบตอนนี้ยังไม่เกิดค่ะเดี๋ยวให้อากาศร้อนๆกว่านี้หน่อยนี่เลยค่ะนี่ใต้ใบไม้มีแต่ต้นทิวลิปค่ะทุกคน เนี่ยกบเอาใบไม้ปกเขาไว้ให้เขาชุ่มชื้นค่ะนี่ อืมใช่หมดเลยนี่นี่ อุ้ยนี่ด้วย ในนี้ก็มีนะเนี่ยอุ้ยอุ้ยมอสสวยจัง อุ้ยกันนี้กำลังจะเป็นดอก ใครรู้ไหมเอ่ยว่าดอกอะไร น่า ดอกไฮยาซินค่ะทุกคนดอกไฮยาซินสีม่วงค่ะ สีม่วงสีม่วง หอมมากเลยนะคะเนี่ยต้นเนี้ย อุ้ย สวยจังสวยจัง นั่นค่ะทิวลิปสีเหลืองของเรานี่ อันนี้กอใหญ่ ไอ้นั่นด้วยนั่นนั่นนั่น ว้าว อันนี้ต้นดอกหัวใจนะคะทุกคนที่เขาเป็นรูปหัวใจนะคะเดี๋ยวเขาจะเกิดแล้วนั่น นี่ ต้นอา นาซีซัสค่ะอันนี้ดอกเหลืองๆนะคะ เริ่มแตกหน่อแล้วนี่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 เริ่มออกยอดละ อันนี้เรียกว่าดอกนาซีซัสค่ะนี่ นี่ ดอกนาซีซัสเนี่ยจะออกตอนเอ่อ เอ่อเทศกาลอีสเตอร์ค่ะเดี๋ยวหาก่อนหาก่อนนี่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  อันนี้จะเป็น bluebell ค่ะ bluebell ดอกสีม่วงอุ้ยเยอะมากเลย อู้ อุ้ยอันนี้เป็นกอเลยเนี่ย ว้าว อุ้ยหนาแน่นมาก โอ้โห อันนี้บลูเบลค่ะ อุ้ย เดี๋ยวเวลาก็ออกดอกกบจะพาทุกคนมาดูค่ะทุกคนสวยมากๆ ตอนนี้กบอยู่ในครัวนะคะทุกคน และนี่ก็คือผัก kale ค่ะ วันนี้กบจะทำเมนูผัก kale ผัดใส่หอยนะคะ เฮ้ยไม่ใช่ วันนี้กบจะทำเมนูผัก kale ผัดใส่น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ใส่หมูด้วยค่ะ เป็นผักที่ขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีผักเลยนะคะ มีประโยชน์มากมาย มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะ และที่สำคัญเหมาะสำหรับคนที่ไม่กินนมวัวอย่างกบด้วยนะคะ แพ้นมวัวก็ตัวนี้จะช่วยได้มากๆเลยค่ะ แล้วก็ช่วยดีท็อกซ์ร่างกายด้วยค่ะ วันนี้เราก็จะมีเมนูสำหรับผักตัวนี้ละค่ะ ซึ่งที่นี่ก็หายากมากๆเลยนะคะ กบเพิ่งไปเห็นมาเมื่อเมื่อวานนะคะ สามต้นเองค่ะในร้านนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเจอเลยค่ะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกค่ะที่เห็นที่นี่นะคะ เอาไปปั่นได้ด้วยนะคะ ทำเป็นน้ำสมูทตี้ได้ด้วยค่ะ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ล้างก่อนเลยค่ะ มันก็จะมีใบที่อยู่ข้างนอกเนาะ มันเหลืองแล้ว เดี๋ยวกบจะเอาไปให้ไก่ค่ะ ส่วนยอดอ่อนๆ ยอดที่อยู่ข้างในกิ่งก้านอ่อนๆแบบนี้นะคะ กบก็จะเอาไว้ลวกจิ้มกับน้ำพริกค่ะทุกคน อันนี้ อันนี้ยังไม่ทำนะคะ อันนี้จะแบ่งไว้ก่อนยังไม่ทำ จะเอาตัวนี้เอาแค่นี้ค่ะ ที่เอาไปผัด อันนี้ก็เก็บใส่ตู้ไว้ก่อน เดี๋ยวไว้กินตอนเย็นค่ะ กินกับน้ำพริก เอามาหั่นตามชอบเลยนะคะ นี่เราล้างเสร็จเรียบร้อย อีกเมนูหนึ่งก็ไข่เจียวค่ะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ไข่ไก่จะได้วันละ เจ็ดแปด ฟองเลยนะคะ ก็เลยเป็นเมนูที่ต้องกินทุกวันค่ะ เมนูไข่ไข่ต้มไข่เจียวไข่ตุ๋นนะคะ มาทานข้าวด้วยกันกับกบนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ